ธงชาติไทยปลิวไสว ชะลอชะลอเพราะว่าตรงแยกน้ำวน เรือมันจะมาปะกันท่านผู้ชมมองดูไกลๆนู้นเห็นไหม รามเทพลากเรืออะไรมา จะมาปะกันตรงทางสามแยกน้ำวนทางนี้ต้องเบา เพราะว่า ต้องให้เรือหนักไปก่อน ให้เรือหนักไปก่อนเรือทรายซะแล้วมั้ง ต้องซูมไกลๆแล้วล่ะ เรือสองลำนี้เบาอยู่นะคะ ต่อมานพ91กับเกตรินนัมเบอร์3อ๋อฝั่งโน้นจะเป็นเรือน้ำไม่น้ำตาลก็ข้าวสารท่านผู้ชม คุยวิทยุสื่อสารกันนะคะ ให้เรือหนักไปก่อน เดี๋ยวเรือ โอ้ยมันก็หนักทั้งคู่นั่นแหละ <laughs> ต้องนึกว่าเรือเบา ไม่ทันได้ดู เรือหนักทั้งคู่ ฝั่งโน้นก็เป็นน้ำตาลหรือไม่ก็ข้าวสารเพราะว่าตรงป่าโมอ่างทองมีโรงงานน้ำตาลข้าวสารของท่านผู้ชมมองดูไกลๆนะคะมองไกลๆเรือหนักผ่านก่อนฝั่งโน้น ทัน ให้ เจ้าพระยาไปก่อนนะเดี๋ยวป่าสักจะตามไป แหมเรือหนักทั้งคู่ <laughs> มองไปแรกแวบเดียวนึกว่าเห็นสูงๆนึกว่าเรือใส่น้ำฝั่งป่าสัก ป่าสักก็เรือหนักนะคะท่านผู้ชมเจ้าพระยาฝั่งนู้นก็เรือหนัก แต่ฝั่งนู้นมาแค่สองลำเรือโป๊ะสองลำ ไหลตามกันไปเลยค่ะ แต่มาบรรทุกเต็มลำแล้วเรือไม่จมมากก็จะเป็นกากมันกากปาล์มนะคะกากมันกากปาล์มเต็มลำแบบฟูๆเรือเลยไม่จมมากนะ <laughs> น้ำขึ้นเยอะท่านผู้ชมน้ำป่าสักและเจ้าพระยา ไหลตามกันไปเลยค่ะ สี่เรือโป๊ะขบวนยาวๆนะคะของป่าสัก โอ้โหมาดูเรือตรงท้ายกันหน่อย แกว่งไปแกว่งมาอยู่น่ะ เราก็ไม่ได้มองเลยนะ ห่วงแต่ข้างหน้าไม่ได้ห่วงข้างหลังเลย หลังก็บึ้นบึ้นบึ้นไป ห่วงข้างหน้าค่ะ โอ้ มาเร่งควันท่วม มาดูข้างหลังหน่อย ข้างหลังเป็นยังไง โอ้โห เอา ตั้งคูน ตั้งคูนลากจูงเรือส่งท้ายลำนี้ โอ้โห ควันท่วม อาจจะคุยวิทยุสื่อสารกัน ไม่ แกเรียกอะไรนะ เข้าใจยากประมาณนั้น เข้าใจ โอ้ เชือกขาด เอาแล้ว หนึ่งเส้น วิ่งแล้วครับ พี่ฝรั่งวิ่งแล้วครับ โอ้ สองเส้น โอ้ นกแตกตื่นท้องฟ้า พี่ฝรั่งวิ่งมาช่วยกันแล้วค่ะ ทำงานกันเป็นทีม ช่วยกันดีมาก ส่งท้ายก็ดึงนะคะ เรือช่วงเลี้ยวกลางแยกน้ำวนพอดี เชือกเขาขาดแล้วเขาไม่ได้หลุดออกจากกันนะคะท่านผู้ชม เขาจะพันไว้ทั้งหมด 4 หลัก ขาด 1 หลัก 1 เส้นก็ยังเหลือที่เหลือยังอยู่นะคะ แต่ก็ต้องขึ้นเชือกใหม่เพื่อให้แบ่งเบาพละกำลังในการลาก แต่ไม่ปล่อยขาดแล้วขาดเลยนะคะ ขึ้นเชือกใหม่ตอนนี้ก็ เมื่อสักครู่ที่เห็นพี่ฝรั่งวิ่งมาเสียดายจังเลยคลิปมันไกล ซูมใกล้ก็จะเห็นยากท่านผู้ชมแพมันบัง เนื่องจากตุ้มก็วิ่งไปตรงนั้นมันก็ไม่ทันอยู่ดีนะคะ มันไกล มันไกลค่ะ โอ้ย แม่ตุ้มทำไมถ่ายเรือเชือกขาดให้ดูไกลจัง ให้ดูควันบนท้องฟ้า ทำงานกันเป็นทีมช่วยเหลือกัน แล้วก็มีวิทยุสื่อสาร เสียงเครื่องเรือก็ดังนะคะ ตะโกนไม่ได้ยินแน่นอน พี่กัปตันที่เรือโยงจำเป็นถึงจะต้องมีเครื่องขยายเสียงเวลาคุยเรื่องเชือกนะคะ อันนี้ก็เสียงปั้งก็เขาก็วิ่งกันแล้วพี่ฝรั่งที่ดูแลเรืออยู่ก็วิ่งมาช่วยกัน ไม่ได้วิ่งลำเดียวนะ หลายๆลำก็วิ่งมาช่วยกันนะคะ ทำงานกันเป็นแบบ พี่น้องพึ่งพาอาศัยกันช่วยกันเกื้อกูลกัน การขึ้นเชือกใหม่ก็ไม่ได้ง่ายนะคะ เชือกก็เส้นใหญ่ พันใหม่ผูกใหม่ประมาณนี้นะคะ ลุงก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้ามารับชมเมื่อกี้ก็ขาดไปสองเส้นเนาะสองปั้ง <laughs> บางขบวนสามปั้งโอ้โห ขึ้นกันไม่หวัดไม่ไหวเลย เรื่องเชือกขาดก็มีหลายสาเหตุนะคะท่านผู้ชม กระแสน้ำ ช่วงเรือเข้าโค้ง เชือกเก่าก็มีส่วน เห็นไหมเวลาตุ้มถ่ายคลิปเห็นเชือกใหม่ๆที่เขาซื้อมาเกียมไว้ ช่วง หน้าน้ำมาเนี่ยเขาจะซื้อเชือกใหม่มา เกียมไว้เลยนะคะ นั่นก็คือสาเหตุที่ว่า ถ้าน้ำที่ไรชาวเรือ ซื้อเชือกมาหลายๆม้วนก็ราคาก็สูงอยู่นะคะเพราะเชือกเส้นใหญ่เส้นเท่าแขนน่ะ นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกกำลังใจดูน้ำด้วย น้ำเยอะ กำลังขึ้นอีกนะคะเนี่ยขึ้นทุกวันเลย ไปแล้วนะคะ